คือตอนนั้นน่ะเล่น เล่น romantic comedy มาตลอดเวลา แล้วพี่หลุยดาราวิโอ พี่หลุยเขาคิดว่า ลองเล่นดูไหมนางทาส พี่ว่าป๊อกเล่นได้ พี่หลุยบอกป๊อกแต่งไทยสวย พี่เชื่ออ่ะโอเคก็ลองเล่นดูปรากฏว่าเล่นไปแล้ว มันกลายเป็นเข้าทางเรา เพราะว่า dialogue บางทีมันก็ยาว
อืม
แล้วเราเป็นคนพูดช้า
เออ
แล้วกว่าจะที่เราพอบางทีเราพูดไปเงี้ย แล้วเราเฮ้ยนึกไม่ออกจำไม่ได้ทำไงดี แต่ว่าความพูดช้า พอพูดไปเรื่อยๆมันก็นึกขึ้นได้เอง
นึกออก <laughs> พูดไปนึกไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช
มัน่ก็จะมีเวลาให้เรา take time ให้เราแบบเอ๊ะ
แล้ว ใช่ใช่ก็
ต่อประโยคต่อไปเลยนะ
เราก็เลยกลายเป็นคนพูดจานวยนาฏแล้วก็
เออ
วันนั้นไง อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
มันก็เลยกลายเป็น character ซึ่งแบบเออมันก็สนุกดี แล้วพอหลังจากนั้นมาก็ได้มาเล่นเมียหลวง
ค่ะ
แต่ว่าคนก็มีคนมาติงบอกว่าการที่จะเป็นดรวิกันดาได้อะ เขาต้องสูง เขาต้องดูสง่ากว่าเมียน้อย แต่อะไรอย่างเงี้ยพี่ป๊อกตัวเล็ก
เออ
แล้วจะสง่าไปได้ยังไง แต่พี่หลุยบอกไม่เป็นไรพี่เชื่อมือป๊อกว่าป๊อกทำได้อ่ะเชื่อมืออีกแล้วอ่ะก็ทำสิคะเพราะว่าตอนนั้นคือน้องอ้ำเขาก็สูงกว่าเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงให้มันดูสง่ากว่า
ค่ะ
แล้วก็ดูน่าเกรงขามกว่า แต่ว่าเราก็เล่นของเราโดยที่เราไม่ได้มาคิดว่า ความสูงเป็นอุปสรรค
อา ๆ เป็นเป็นอุปสรรค อา เราเล่นให้แบบตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้
ใช่ เราเราก็เล่นของเราในบทของเราให้มันเต็มที่แล้วก็อินให้มากที่สุดใช่ไหมการที่คนหนึ่งจะเป็นเมียหลวงได้ต้องเป็นคนสูงงั้นเหรอ
อืม
เมียหลวงในชีวิตจริงเขาก็มี
อืมๆไม่ไม่ <laughs> ตัวเล็ก ๆกันอ๋อ
มี ร่างทรงต่างๆกันเยอะแยะเราจะอะไรนักหนา
เออๆๆ
ก็เล่นก็เล่นตามที่ความรู้สึกค่ะ